ดันแล้ว
โมนาโค
โอ้ยน่าเบื่อ
ฟาร์มาสเป็นไงวะ
เป็นขนมปังพี่
อันนั้นฟาร์ม
อ๋อ
กันว่าฟาร์มเฮาส์
เฮาส์
สดใหม่ อ๋อ
ไปไหนอะ
กำลังดูอยู่
บีเหรอ
บี
แต่พี่อยู่ไกลมากเลยวะไกลเพื่อนสุด
อ่ะเร็วไง
ไอ้เพื่อนที่เขาทำรายการเที่ยวอะไรพวกนี้ป่ะ
โอ้ยโอ้ย snipe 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 snipe
โอ้โหเย็ดเข้ไอสัตว์
อุ้ยได้อยู่
โอ้ย heavy สองตัว light สอง แต่จริงๆแล้วไม่ค่อยมีคนเล่น heavy นะที่เรา
เล่นได้นะอยากให้เล่นปะ
ๆผมเล่นไม่เป็นอะ
ไม่เป็นไหม
มันต้อง coordinate กับทีมดิเลยไม่เล่น
หึ
อ่ะ
แต่เราก็กดกันห้าคนนี่
แล้วทำไมคีถึงมี
โอ้ยทีมเราเนี่ยแค่หยิบ
ลูกเป็น
key ยังไม่เอาเลยเอาเฮียอะไรมาเล่น heavy ให้ทีม
พูดแล้ว
โอ้ยกดอยู่กดอยู่
มัน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
โลคู่โลคู่เฮฟวี่ที่กดอ่ะ
เอา
ไอ้เหี้ย
เอามันได้ โอ้โห
โอ้ยกูค้างไอ้สัตว์
ซึมกูก็ว่าไม่มึงยืนนิ่งๆ
โอ้ย ไอ้เหี้ยทำไมมันค้างช็อตแบบนั้นวะ
โอ้โหตรงสอง เปิดเปิดวอลตรงนี้ได้
อีกรอบเอสอีกรอบ เออ
สวย
เฮ้ยไม่กดยังไม่กดยังไม่กดไม่กด
โอ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย
หลบได้อีกหลบได้อีกหลบได้เรื่อยๆ
อุ้ย
โอ้ยหู เลือดแม่งจะหมดอยู่แล้ว
ปืนใส่แม่งกระสุนเยอะวะ ยิงไม่หยุดเลย
กู ยิงไม่โดนคนยิงของ
ในบีมีสองตัวแล้ว อยู่บนหลังคา
บนหลังคา โอ้ยโดนระเบิด เลือดแม่ เลือดจะหมด
ตายหนึ่ง หาอีกตัวไม่เจอ อืม
โอ้ยยัดเข้ไอ้เหี้ย
กดอยู่
กดกดกด
โอ้
โอ้ไหนได้
ไอ้เหี้ยแม่งตั้งโล่แล้วลงไปติดโล่ บีถ้าได้นะคุมง่ายถ้าได้นะ
ท่าตัวใหญ่มากเลยวะโอ้ยไอ้เหี้ยระเบิด
ต้องกด กด
เฮฟวี่โอ้ยช่วยด้วย
<laughs> มีเฮฟวี่ตัวหนึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
เอออยู่บนหลังคานี่สไน
เหี้ย ยาก
เฮ้ยคน
ไหนอะ
ใครปิงกูอะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โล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 
สวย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  โอ้ยในซ้ายสองตัวในซ้ายสองตัว
ตายแล้วตายแล้ว
บนบ้านนี่เคลียร์
เอามึงมาดิ
นะ
เห็นกูแล้วไงถ้ามึงยิงกูไม่โดน
ไอ้กาย ไอ้กายไอ้กาย
โอ้ยแม่ง
โล
ไอ้กาย
แม่งโยกแม่งโยก
โลโล
เออ
หลบเอ็ดแล้วหลบกูไปด้วย
แม่ง แม่งโคตรเหี้ยเลยวิ่งเข้าไปเจอระเบิดถอยมาหันหลังมาเป็นอีเหี้ย เฮฟวี่
โอ้ยสองตัว
หลบหลบก็ได้หลบก็ได้ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ตัวใหญ่โล
ไอโพสพีกได้ปะ เออไม่ต้องก็ได้รอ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 
เว้ย
ตัว
ตัวนี้ตัวนี้ตีใกล้ตัวนี้ตีใกล้
พี่โอโล ตัวใหญ่โลนะแบบน่าจะครึ่งหนึ่งแล้วอะเลือดน่าจะกลับมาละ
อู้
หุย
สวยโพด
ไอสัตว์เลย
เกือบเอาไอโพสไปด้วย
ประกันเจอตัวใหญ่
ช็อตใหญ่เจอตัวกัน เชีย
ไหวแหละ มั้ง
นะ
พวกมึงดู damage กูดิ
รู้สึกเลยว่าตอนนี้จะรอด
อย่าให้มันวางได้ก็พอ
พวกพวกมึงลองกดดู damage กูดิ
หุย
ทำอะไรสักอย่างดิ
สามสิบห้า
หกลาวแล้วนะเว้ย
ทำอะไรสักอย่างไหม ทำอะไรสักอย่างไหม
ไม่ไม่ไอเน็ตอาจจะถนัดกัน
เฮ้ยบ้านบ้านเอบ้านเอ
ไอเน็ตไอเน็ตมันถนัดกัน โอ้แล้วใครอยู่ตั้งสองพันหกร้อยห้าสิบหกเมตร
เหลือตัวอะไรเนี่ยตัวเล็กเหรอ
เฮ้ยอยู่นี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อยู่กับผมอ้าว
เอาอาไปกูโดนฟาดแทนเอสเดไอ้เหี้ย
โอ้โห
มึงวิ่งเข้าไปรับแทนกู
ไอเครื่องหมาย เครื่องหมาย ซาฟารีนี่คือ มันเล่นในไหนวะ
เล่นบนเว็บ <laughs> เล่นในเบราว์เซอร์
เล่นในเบราว์เซอร์
มึงเล่นในไหนวะมึงเล่นในเบราว์เซอร์เหรอ
เนี่ยก็มีคนสงสัยเหมือนผม
คุณเนียนคุณเนียน
เอ๋ปะ
เอจ้า
ยูโค ยูโคช่วยด้วย
มึงเบรดกูปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่เอ่อ heavy heavy ตัวหนึ่งมันเปลี่ยนไปในนั้นนะเว้ยเปลี่ยนเป็น flamethrower นะ
เห็นแล้วเห็นเห็น flamethrower แล้วเห็น
โอ
flamethrower แล้ว
้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย เอ เค บนหลังคาโลมาก
เหรอ
กูอยู่คนเดียวนี่อ๋อไม่อยู่กับอ๋อพี่กายอย่านับว่าอยู่กับกูดีกว่า
โอ้ย
เอาอีกแล้ว กดเลยกดเลยกดเลยไม่ทันแล้ว
Heavy ด้วย
ตัวอยู่ไหนวะ
Heavy เดี๋ยวแม่งทะลุกำแพงออกมา ได้ไง
<laughs>
แม่งเอ้ย
ไม่
เหี้ย
กูโดนกูโดนอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่
ชนเป็นโบลิ่งเลย
ฉันจะไม่จับใจ รักฉันมันต้องไม่
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยพวกมึงกูยืนบนนี่ได้วะ
อะไรวะ
ลูกตุ้มอะ
วันไหน
พี่โอไง
อ๋อ
ไอ้ชี
เป็นไงหน้าพี่โอ
อยู่นะอยู่นะอยู่นะ
โอ้ยแหลกเออ
ไปไหนอ่ะ
บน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 หลังคาบนหลังคาบนหลังคาบีบนหลังคาบี
อยู่ไหนอะบีเหรอ
ในหลังตรงนี้ไหมเฮ้ยแหลก ตาย
บนหลังคาโลสองตัว
แต่เราอะ
วางบีแล้ว
ตายหนึ่ง
ตายอีกหนึ่ง
Heavy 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 โดดลงมา heavy โดดลงมา
กูติดอะไรเนี่ย
heavy โดดเข้าไปเอือ snipe อยู่ด้านบน snipe อยู่ด้านบน
โอ้ยเจ็บว่ะ
โอ้ย เฮฟวี่อยู่นี่ตัวหนึ่ง โอ้ย Flamethrower
เฮ้ยโอ้โห
ตายแล้วขีดเดียวเองขีดเดียว
ตีทีเดียวตายเลยเหรอวะอยู่ชั้นไอ้นี่สองตัว
ไกายเอือ
เฮ้ย
ไกายซาซาเกโย เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮียนี่
เฮ้ย
เมื่อกี้เฮียอะไรอะ
แม่ง
โอ้โหเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขีดเดียวตาย
เฮ้ย
เฮียอะไรวะเนี่ย
ขีดเดียวตาย
เฮ้ย
แม่งเอ้ยคงเชงชงเชงดำกันหมดเลย
โอ้ย
บึ้ม
เฮ้ย
ไอไอระเบิดเมื่อกี้มันคืออาวุธของไรปะ
ของไร
ใช่
ของไรอ่ะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย epic moment epic
โอ้ย
โอ้ยขึ้นดิ
เหยียดแค่แบ็กแดด เออ เสียเวลาจัดแดด
เมื่อกี้ตัวใหญ่ Flamethrower โลอ่ะ
โห
เหลือเฮฟวี่สองตัว
ดีด้วย สู้
แต่ระยะมันใกล้ทั้งคู่ถ้ามันไม่มีบอสุก้านะนั่งนั่งอยู่ละโอ้โหโคตรไม่เนียนเลย
เออ มึง มึงตัวเล็กมากมั้ง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
หลัง
ๆหลัง
ข้างหลังข้างหลัง
หลังโพส
หลัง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 
รอนพุ่งรอนพุ่ง
กูเชื่อใจมึงด้วย
โอ้ย
สวย
ไอ้โพสเกือบหลับ
อุ้ยแล้วเขายิงซ้ำด้วยไง
ไอ้ ไอ้ตา
เอ้ยอะไรใครเชื่อใจโพสแล้วปล่อยเมื่อกี้
เสือกเจอ Flamethrower พี่กายดูให้อยู่เชื่อใจพี่กาย
คือกูดูได้ทางเดียวเลย
เชื่อใจ ใช่ไหม หลังหลังหลัง
เฮ้ยแล้วใกล้เก็บหมด
อุ้ยต่อยต่อยต่อย
เหยียบระเบิดเหยียบระเบิด
Heavy heavy ตัวไทย heavy
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้ยไหนไทย
เหี้ยเบี่ยงโคตรไกลอ่ะ
อุ้ยถ้าโดนอีกอันหนึ่งนะ
โคตรเกือบ
อุ้ย
ไหนทายว่ะ
เยอะตัวท้าย heavy
แม่งเอ้ยได้ไปสามตัวสี่ตัวก็ไม่ไหว
โอ้ยลบหกร้อยไอสัตว์ ยิงไม่พอหรืออะไร
หุยลบหกร้อยสามสิบสี่
ไปละ
เจอกันจ้า
เจอกันจู้